เรื่อยๆครับตรงนี้นะครับเนาะนี่ครับผมกระจกพร้อมทุกอย่างครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับผมเพราะว่าเราจะลงมือทำเนาะเราทำได้เราทำได้ครับมาชมกันตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่วันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตั้งวงกบก็ตั้งเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับเนาะอัปเดตให้เบิ่งครับเป็นประจำครับผมพออ่าได้ให้ ให้เบิ่งกันนะครับเนาะเฮาก็ทำวันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับผมสามหรือสี่วันประมาณสี่วันครับผมเสร็จสับเรียบร้อยครับผมรอฉาบครับผมวันนี้ต้องทำห้องนี้ให้เสร็จนะครับเนาะติดช่องพัดลมเสร็จช่องอากาศเสร็จสับเรียบร้อยครับผมวันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ครับผมว่าอ่าสิเป็นจังใดนะครับเนาะลงมือก่อตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนาะในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังที่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานผมสามหรือสี่วันประมาณสี่วันครับผมเสร็จสับเรียบร้อยครับผมรอฉาบครับผมวันนี้ต้องทำห้องนี้ให้เสร็จนะครับเนาะติดช่องพัดลมเสร็จช่องอากาศเสร็จสับเรียบร้อยครับผม โรงจอดรถผมครับตรงนี้นะครับเนาะใหญ่กว้างครับผมสำหรับคนที่ ต้องการที่จอดรถกว้างๆครับตรงนี้เหมาะที่สุดนะครับเนาะอ่าครับผมวันจะได้ประมาณห้องนี้นะครับเนาะผมทำผมประมาณไว้น่าจะประมาณสามวันครับก็กลายเป็นอุปสรรคสำหรับงานฉาบครับผมเอาเป็นอย่างครับผม มาดูกันครับผมมื้อนี้เริ่มก่อขึ้นมาได้ซ้ำนี้แล้วครับผมติดหน้าต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะประมาณห้องนี้นะครับเนาะผมทำผมประมาณไว้น่าจะประมาณสามวันครับถ้าเฮาก่อขึ้นแล้วมันก็จะดูดีนิดนึงนะครับเนาะเปียกชื้นนิดหน่อยครับผมนะครับผมทำไปเรื่อยๆครับผมอัปเดตบรรยากาศตรงนี้ครับเนาะให้ชมกันครับผมไปประมาณห้องนี้นะครับเนาะผมทำผมประมาณไว้น่าจะประมาณสามวันครับวันนี้อัปเดตให้เบิ่งกันซื่อๆนี่แหละครับผมว่าเขาทำได้เราทำได้เขาค่อยๆทำไปครับฝนก็คืออุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบ่เป็นอย่างนะครับเนาะนี่ครับผมผมสามหรือสี่วันประมาณสี่วันครับผมเสร็จสับเรียบร้อยครับผมรอฉาบครับผมวันนี้ต้องทำห้องนี้ให้เสร็จนะครับเนาะติดช่องพัดลมเสร็จช่องอากาศเสร็จสับเรียบร้อยครับผม โรงจอดรถผมครับตรงนี้นะครับเนาะใหญ่กว้างครับผมสำหรับคนที่ ต้องการที่จอดรถกว้างๆครับตรงนี้เหมาะที่สุดนะครับเนาะอ่าครับผมบรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละครับผมเพิ่งฝนตกหยุดไปตะกี้นี่เองครับผมวันนี้อัปเดตให้เบิ่งกันซื่อๆนี่แหละครับผมว่า เขาทำได้เราทำได้เขาค่อยๆทำไปครับฝนก็คืออุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบ่เป็นอย่างนะครับเนาะนี่ครับผมตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่ก็กลายเป็นอุปสรรคสำหรับงานฉาบครับผมบ่เป็นอย่างครับผม มาดูกันครับผมมื้อนี้เริ่มก่อขึ้นมาได้ซ้ำนี้แล้วครับผมติดหน้าต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะด้านนี้จะเอามุมนี้ให้เสร็จครับผมคือมุมนี้เสร็จก่อนนะครับเนาะก็ใช้เวลาอยู่หนึ่งวันแล้วครับผมนี่ครับผมรวมๆแล้วก็วันครึ่งนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมผมตีไว้เอาก่อขึ้นแล้วมันก็จะดูดีนิดนึงนะครับเนาะเปียกชื้นนิดหน่อยครับผมนะครับผมทำไปเรื่อยๆครับผมอัปเดตบรรยากาศตรงนี้ครับเนาะให้ชมกันครับผม ตั้งวงกบกับตั้งเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับเนาะอัปเดตให้เบิ้งครับเป็นประจำครับผมพออ่าได้ให้ ให้เบิ้งกันนะครับเนาะเขาก็ทำไปตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่วันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่แผนกล้องลงมาดูนะครับเนาะบ่อบำบัดผมอยู่ข้างนี้ครับผมกะขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณครับตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่แผนกล้องลงมาดูนะครับเนาะบ่อบำบัดผมอยู่ข้างนี้ครับผมกะขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณครับโรงจอดรถผมครับตรงนี้นะครับเนาะใหญ่กว้างครับผมสำหรับคนที่ ต้องการที่จอดรถกว้างๆครับตรงนี้เหมาะที่สุดนะครับเนาะอ่าครับผมวันตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่ในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานแผนกล้องลงมาดูนะครับเนาะบ่อบำบัดผมอยู่ข้างนี้ครับผมกะขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณครับตอนบ่ายสามโมงนะครับเนาะวันนี้ก็จะเริ่มต่อไปครับผมว่าจะกี่วันถึงจะก่อเสร็จนะครับเนาะจะจะประมาณสองห้องนะครับเนาะสองห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับเนาะอยู่สวัสดีครับผมมื้อนี้เริ่มลงมือก่อแล้วครับผมก่อ อ่าห้องนะครับเนาะเริ่มลงมือทำแล้วครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะอัปเดตก็กลายเป็นอุปสรรคสำหรับงานฉาบครับผมเอาบ่เป็นหยังครับผม มาดูกันครับผมมื้อนี้เริ่มก่อขึ้นมาได้ซ้ำนี้แล้วครับผมติดหน้าต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะวันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อหรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็แผนกล้องลงมาดูนะครับเนาะบ่อบำบัดผมอยู่ข้างนี้ครับผมกะขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณครับไปเรื่อยๆครับตรงนี้นะครับเนาะนี่ครับผมกระจกพร้อมทุกอย่างครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับผมเพราะว่าเราจะลงมือทำเนาะเราทำได้เราทำได้ครับมาชมกันด้านนี้จะเอามุมนี้ให้เสร็จครับผมคือมุมนี้เสร็จก่อนนะครับเนาะก็ใช้เวลาอยู่หนึ่งวันแล้วครับผมนี่ครับผมรวมๆแล้วก็วันครึ่งนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมผมตีไว้ตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานไปเรื่อยๆครับตรงนี้นะครับเนาะนี่ครับผมกระจกพร้อมทุกอย่างครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับผมเพราะว่าเราจะลงมือทำเนาะเราทำได้เราทำได้ครับมาชมกันก็กลายเป็นอุปสรรคสำหรับงานฉาบครับผมเอาบ่เป็นหยังครับผม มาดูกันครับผมมื้อนี้เริ่มก่อขึ้นมาได้ซ้ำนี้แล้วครับผมติดหน้าต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะผมสามหรือสี่วันประมาณสี่วันครับผมเสร็จสับเรียบร้อยครับผมรอฉาบครับผมวันนี้ต้องทำห้องนี้ให้เสร็จนะครับเนาะติดช่องพัดลมเสร็จช่องอากาศเสร็จสับเรียบร้อยครับผมวันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อหรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานไปเรื่อยๆครับตรงนี้นะครับเนาะนี่ครับผมกระจกพร้อมทุกอย่างครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับผมเพราะว่าเราจะลงมือทำเนาะเราทำได้เราทำได้ครับมาชมกันในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานครับผมว่าอ่าสิเป็นจังใดนะครับเนาะลงมือก่อตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนาะต่างวงกบกับต่างเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนาะอัปเดตให้เบิ้งครับเป็นประจำครับผมพออ่าได้ให้ ให้เบิ้งกันนะครับเนาะเขาก็ทำไปตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานกาศเป็นอย่างนี้แหละครับผมฟึ่งฝนตกหยุดไปตะกี้นี่เองครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้เริ่มลงมือก่อแล้วครับผมก่อ อ่า ห้องนะครับเนาะเริ่มลงมือทำแล้วครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะอัปเดตวันต่อวันนะครับเนาะบ่ได้ไปไหนครับผมวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้แล้วครับผมอ่าเตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ถ้าเฮาก่อขึ้นแล้วมันก็จะดูดีนิดนึงนะครับเนาะเปียกชื้นนิดหน่อยครับผมนะครับผมทำไปเรื่อยๆครับผมอัปเดตบรรยากาศตรงนี้ครับเนาะให้ชมกันครับผมในตู้ครับผมบรรยากาศฝนตกทั้งวันครับผมแดดมาแล้วก็ตกแดดมาแล้วก็ตกอยู่จังซี่ตลอดนะครับเนาะมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับงานวันนี้อัปเดตให้เบิ่งกันซื่อๆนี่แหละครับผมว่าเขาทำได้เราทำได้เขาค่อยๆทำไปครับฝนก็คืออุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบ่เป็นอย่างนะครับเนาะนี่ครับผมด้านนี้จะเอามุมนี้ให้เสร็จครับผมคือมุมนี้เสร็จก่อนนะครับเนาะก็ใช้เวลาอยู่หนึ่งวันแล้วครับผมนี่ครับผมรวมๆแล้วก็วันครึ่งนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมผมตีไว้เอากอขึ้นแล้วมันก็จะดูดีนิดนึงนะครับเนาะเปียกชื้นนิดหน่อยครับผมนะครับผมทำไปเรื่อยๆครับผมอัปเดตบรรยากาศตรงนี้ครับเนาะให้ชมกันครับผมวันนี้อัปเดตให้เบิ่งกันซื่อๆนี่แหละครับผมว่าเขาทำได้เราทำได้เขาค่อยๆทำไปครับฝนก็คืออุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบ่เป็นอย่างนะครับเนาะนี่ครับผมวันนี้อัปเดตให้เบิ่งกันซื่อๆนี่แหละครับผมว่าเขาทำได้เราทำได้เขาค่อยๆทำไปครับฝน